ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ช่องสภาบุญกุณโอนะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะเดี๋ยววันนี้โอ๊ตจะจุดธูปหาโชคหาลาภกันนะคะเพื่อจะได้มี โชคมีลาภ มีเขาเรียกว่าอะไรคะมีเงินทุนไปต่อเนาะบางคนก็ก็ ถูกก็ไปทำบุญบางคนก็ถูกก็ไปทำธุรกิจต่อเติม เสริมบุญเสริม เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรเสริมอะไรอะ เอ่อมีมีเงินทุนไปเสริมเพื่อได้เลี้ยงชีพตัวเองนะคะก็ถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าโอจุดในค่ำคืนนี้นะคะวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่สิบสอง
สิบสองเหรอ
ค่ะ วันนี้วันที่สิบสอง
อ่ะ วันพระวันที่สิบสองนะคะเดี๋ยวโอจะจุดธูปนะคะถ้าเกิดใครโชคดีเห็นเลขอะไรก็ไปทำบุญกันนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะธูปนะคะให้ให้คุณชายหวานไปเอามาให้นะคะเดี๋ยวโอ๊ตจะ ไปจุดแล้วนะคะแล้วเราจะจะมาลุ้นกันนะคะว่า เราจะได้เลขอะไรนะคะคืนนี้นะคะ เห็นใช่ปะ ใครอ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกันนะคะว่าเราจะปังไม่ปังวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะคะตามมาเลยจ้า เราจุดที่ตรงเรามาจุดที่ต้น มะรุมค่ะ มะรุมความหมายคือมะรุมมาตุ้มไอ้อย่างก็ดีมด ตามมาเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวจุดตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวจุดตรงนี้เลย นี่นะคะบูชามาจาก เอ่อวัดวัดเจดีย์เลยนะคะไอ้ไข่
ตั้งนั่ง
นะคะถ้าเกิดถ้าใครได้ดูในคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครเห็นเลขอะไรโชคดีก็ขอให้ไปทำบุญให้ให้ไอ้ไข่นะคะหรือหรือว่าอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งอย่างก็คืออุทิศให้ อย่างโอ๊ตอะโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเป็นคนที่ เอ่อ
นึกถึง
บูชาแล้วก็เลื่อมใส พญานาค เราไปทำบุญที่ไหนอะไรไงปุ๊บเราก็จิตอธิษฐาน อุทิศบุญกุศลให้พญานาคค่ะแล้วแล้วท่านก็จะช่วยเราให้โชคดีนะคะ โอเคตอนนี้โอจุดเรียบร้อยละ เดี๋ยวประมาณสักไม่ถึงสองนาทีเนาะเดี๋ยวเรากลับมาดูรอบหนึ่งรอบหนึ่งเนาะว่า เลขเป็นอะไรโอเคนะคะทุกคน ทุกคนค่ะตอนนี้เห็นเลขอะไรหรือเปล่า แต่โอ๊ตเห็นเป็นเลขแปดแล้วนะคะ เลขแปดแน่นอนทุกคน เลขแปดชัดมากเลยนะคะ เลขแปดคือแบบ infinity ทำอะไรก็แบบว่ามีแต่ความ ปังปังไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปในเลข ตัวที่สองนะคะ อุ้ยแต่หัวโผล่มาแล้วว่า น่าจะเป็นเลขสี่นะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปลุ้นต่อเนาะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ เลขสี่มาชัดเจนมากเลยนะคะ เห็นหรือไหมคะทุกคน อย่าบอกนะว่า งวดนี้จะมาเลขเบิ้ลน่ะ คิดว่าเป็นสี่ตัวเลยนะคะทุกคน แปดสี่สี่หรอ แต่โอ๊ตคิดว่าเป็นสี่แน่นอนค่ะ แต่หวยก็ไม่เบิ้ลหลายงวดแล้วนะคะทุกคนไม่แน่นะคะ งวดนี้อาจจะเบิ้ลก็ได้นะคะ เปอร์เซ็นต์สูงมากค่ะว่าตัวที่สามจะเป็นเลขสี่นะคะทุกคน เลขสี่แน่นอนเลยค่ะ งวดนี้จะออกเลขเบิ้ลเหรอคะไม่เบิ้ลก็เลขหาม แปด สี่แปดสี่ หรือว่า แปดสี่สี่ แต่เลขเบิ้ลไม่ออกนานแล้วนะคะทุกคนไม่แน่นะคะวันนี้อาจจะออกเลขเบิ้ลก็ได้ สี่สี่